อัปเกรดการทำงานให้สนุกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย gadget ตั้งโต๊ะสุดล้ำจาก Divoom ค่ะ ใครทำงานแล้วลืมนั่นลืมนี่บ่อยๆ ลืมประชุมลืมพักลืมวันเวลา สิ่งนี้ช่วยคุณได้ค่ะ Times Frame ออกใหม่ล่าสุดค่ะ กรอบดิจิตอลที่เราปรับแต่งสิ่งที่แสดงบนหน้าจอได้ทั้งหมด ความประทับใจแรกที่แกะออกมาคือตัวเครื่องดีไซน์สวยมากค่ะ มีให้เลือกด้วยกันถึง 3 สี สีดำ สีขาว สีชมพู เข้าได้กับทุกโต๊ะทำงาน ตั้งแล้วไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยค่ะ แค่ไฟข้างๆก็เพลินละแม่ปรับได้หลายโหมดมากค่ะ ที่เด็ดคือมีฟังก์ชันขยับตามเสียงได้ด้วย เหมือนมีเพื่อนเล่นด้วยอ่ะ นั่งทำงานคนเดียวไม่เหงาแล้วนะ ในส่วนของหน้าจอนั้นก็มีธีมให้เลือกหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นธีมเทศกาลเขาดาววันสำคัญต่างๆ วันเกิดวันครบรอบ ตั้งหน้าจอประดับโต๊ะด้วยนาฬิกาและวันที่เท่ๆ ความคุ้มค่ามันอยู่ตรงที่ไม่มี limit ในรูปแบบเลยค่ะเขามาพร้อมแอปพลิเคชันที่เราสามารถเลือกหน้าจอที่มีอยู่แล้วได้เยอะมาก ถ้ายังไม่พอใจก็สามารถ create ขึ้นมาได้เองเลย เชื่อมต่อปฏิทิน Google Calendar หรือตั้งเวลาการทำงานและพักแบบ Pomodoro Technique ใส่ To Do List รายการสิ่งที่จะทำ นอกจากเรื่องงานแล้วนะคะ เรายังสามารถใส่ความสนใจหรืองานอดิเรกเราเข้าไปได้ด้วย ไม่พลาดทุกการลงทุนค่ะ ติดตามหุ้นบิตคอยน์โชว์ราคาแบบเรียลไทม์นะคะ เห็นกันชัดๆไปเลย ติดตามผลกีฬาผลบาสผลบอล หรือจะเป็นการเพิ่มกำลังใจในการทำงาน ใส่รูปน่ารักน่ารักที่เราชอบ ใช้ได้ทั้งรูปและวิดีโอ หรือจะเป็น pixel art ที่เลือกมาหรือวาดเองก็ได้ ถ้าวาดเองไม่เป็นในแอปมีฟังก์ชันให้ AI วาดได้อีกค่ะ ใครนั่งทำงานหน้าโต๊ะบ่อยๆ คุ้มค่ะ ของแท้มีโปรพิกัดในตะกร้าเลย